สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาอัปเดตเตาถ่านค่ะ นี่เป็นคืนที่ 3 แล้วค่ะ ในการเฮ็ด นี่ยุบลงหมดแล้วค่ะ พุ้น หมดแล้วเด้ค่ะ ทางพุ้นแล้วแล้ว นี่ เหลือแต่แค่นี้ค่ะ เหลือแค่อยู่โซนนี้ นี่ จะแล้วหมดแล้วค่ะ เหลือนิดเดียวค่ะ เหลือแค่นี้ มื้ออื่นก็สิได้เบิ่งแล้ว มื้ออื่นน่าสิได้ปิดอยู่ค่ะ เอ้ย นี่ค่ะ มันจะยุบลงเรื่อยๆ เห็นบ่คะ เบิ่งความแตกต่าง อันนี้ ความสูง ตะกี้สูงกว่านี้ค่ะ พอถ่านไหม้หมด พอเริ่มไหม้ เพิ่นก็จะยุบลงเองนะค่ะ นี่ ยุบลงจนต่ำเลยค่ะ นี่ ดับมาเรื่อยๆ แล้วค่ะ ค่อยๆ ทุบ ทุบลงนะคะ ตำลง ตำดินลงให้ดับ ให้ถ่านที่เราเฮ็ดไว้ดับลงนะคะ แล้วหม่องนี้เราก็ยังบ่ทุบ เพราะว่าหยัง เพราะไฟยังไหม้บ่หมดนะค่ะ พอไหม้หมด ถ่านก็สิ เวลาเฮาเบิ่งได้ฮู้ได้ว่าไฟไหม้หมดแล้ว เวลาเอาไม้นี่แหย่ค่ะ มันจะดังแคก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 นะคะ แต่ถ้ายังไหม้บ่หมด เวลาเฮาไม้แหย่มันสิดัง มันก็คือเอาไม้เปรียบเทียบว่าไม้ถืกไม้นะคะ ไม้ตำไม้อะนะคะ อันนี้มันไม้ตำถ่านมันดังแคกแคกนะคะ นี่ค่ะ มื้ออื่นนี่ล่ะค่ะก็ได้ปิด ถ้าตีว่า 3 มื้อ 3 คืน เอ้ย 4 มื้อ 3 คืน ประมาณนี้ค่ะ นี่ เห็นบ่ค่ะ ควันออกมา ดำปี๋ๆ เห็นบ่ค่ะ นี่ นี่ ฮอยดำๆ นี่คือฮอยควันออกเลยค่ะ ที่เป็นฮอยดำๆ มื้ออื่นก็สัก แล้วมื้อแลงพุ้นบ่คือแม่นสิแล้ว บ่แน่ ประมาณตีว่ามื้ออื่นน่าสิได้ปิดค่ะ ปิดไว้ เฮาก็จะถมบาด เฮาก็จะถมดีๆ เฮาก็จะทุบดีๆ แล้วไฟเพิ่นก็จะดับเองนะคะ เมื่อออกซิเจนในหั้นหมด มันก็จะ เพราะตอนนี้เปิดแปลว เปิดแปลวให้ออกซิเจนเข้าตลอดเวลาแม่นบ่ค่ะ พอออกซิเจนเข้าผ่าน มีรูแปลวรูผ่านนี่ แบบนี้ นี่คือรูแปลวนะคะ หม่องควันออกนะ ฝั่งพุ้นตรงข้ามกันเฮ็ดเจาะรูไว้แม่นบ่ค่ะ ออกซิเจนก็ยังผ่านได้ ลมผ่านได้ ก็จะเป็นการส่งไฟอะนะคะ ส่งให้เชื้อไฟมี แต่ถ้ามื้อใดที่เชื้อไฟหมดแบบนี้ นี่คือเฮาทุบดินลงเรื่อยๆ แม่นบ่คะ เฮาทุบดินลงเรื่อย ออกซิเจนหม่องนี้ก็จะหมดแล้ว นี่ค่ะ ก็จะปิดไปเรื่อยๆ ค่ะ ค่อยๆ พอเฮาเริ่มดังจากตรงนี้เนาะค่ะ ค่อยๆ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็จะค่อยลามกินอะนะคะ ไฟก็จะค่อยลามไม้ ลามกินไม้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็จะแล้วค่ะ นี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือการอัปเดตเนาะค่ะ ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ มื้อนี้เวลาประมาณ 5 ทุ่มแล้วค่ะ ตาลกับแม่มา มื้อนี้ตาลไปไต่กินนูนมา เดี๋ยวสิลงคลิปกินนูนพร้อม แล้วก็พักจักพักหนึ่งก็ออกมาเบิ่งเตาถ่านค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับตะไคร้ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ซอยติได้เด้อค่ะ ซอยแนะนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ตาลกะส่ำเด็กน้อยหัดย่างนี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อก็คือตอนขุดพู้นล่ะเด้อค่ะ